ก็มันจะออกสีชมพูมากกว่าเลยสีชมพู ซึ่งมันออกดอกได้2 ปีซึ่งพรแกนึกว่าจะไม่ติดโรคเลยซึ่งแกขอน <laughs> มดตอนที่แกยังไปขอนเดียวอุ้ย เปิ้ลหนังเป็นแต้วเลยนี่ดินเด่นนี่เนี่ยพอแกโปรเป็นแต้วเลยนี่ ซึ่งแล้วกันนั่นแกว่ามันออกดอกส้มจากคนนู้นก็มันตัด
อืม
พอแกทำไมองค์กรนี่แกยังแข็งแรงแกขึ้นไปเอามา น่าจะเป็นแปลข้างแรม เพราะว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูอีก กับโลกจังเลยมีอยู่ต้นนึง ที่ควรออกนี่ ที่ควรออกนี่ มี พอแกเสี่ยวไปได้7-8 ปีแล้ว นี่ถ้าพอนิ้วพอ นี่เพื่อนที่พัทลุง เขาไปได้เพื่อนอยู่ประเทศน้องซึ่งเหมือนก่อนก็เย็นปีโพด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 อยู่พอดีพี่ไม่ค่อยได้โยกันอยู่แต่กรุงเทพตึงมาพอแค่ก่อนที่แล้ว ซึ่งจริงไว้บางลมก็อย่างนี้ตอนนั้นตรงเสกนี่มันมียางอยู่ตอนนี้อยู่ในบางลมได้เคยพอนี่ ลูกบ้าวแกเป็นวัดไหม ซึ่งแกให้ล้านแกไปต้อนมาจากคนนู้นเข้าข้างใน
นะหมอไข่แล้วกินยากนะ กินยากนะกินยากนะ ใช่ไหม
ใครผ่านไปผ่านมาก็จอดรถดูจอดรถดู ยังเปรี้ยวอยู่ ประมาณเดือน 8ข้างแรม
ฉัน
เนี่ยจะฟูมากแบบนั้นเนี่ย
เดินไปย่อย ก็ว่าพอมันทุกข์แล้วมันเป็นแดง
เจ๊ พี่เอกเต้นกิ่งไม้บังหมดเลย
อ๋อต้องข้างบน
นัวนัวข้างบนดำดำอ่ะ
ต้องข้างบนข้ามนู่นก่อนถึงจะมาที่นี่
แล้วก็ จ้ะ แล้วก็ไปที่แดงนะ เอาลูกนี้เลยนะ
เอาหลข้างในเอาหลข้างในเออ
ไม่ก็อยากเด็ดแล้วค่ะชู ค่ะ ว่าชู
สายทีนี้
บีบ บีบค่ะบีบ
มันก็เหมือนลูกไฟบานนี่ค่ะ นี่
อืม
มันก็อมมันก็ต้องมีเปรี้ยวนิดๆ
ชาตินะคะ จะอมเปรี้ยวนิดนึง ก็คือได้รสชาติก็ลูก
ลูกไฟ
ไฟ
อย่างเปรี้ยวเลย
อมเปรี้ยวนิดๆค่ะ
มันจะอมเปรี้ยวนิดๆพอมัน
ลืมว่านเลยใช่ไหม
แต่เริ่มมีรสชาติของความหวานแล้วค่ะ
ความหวาน แต่ตอนมันแก้มวันนี้มันจะหวาน มีเปรี้
มีตัวเลยนะหัวเต่าเนี่ย
ยว ปตุโยรส
ปลาตุยไม่อยู่เลยนะ แต่ปลาตุยอยู่ตลอด
มันบอกแจ้งเหมือนกันแล้วแต่คุณภาพโลกกันเลยนะครับนะ
แล้วแต่คุณภาพลูก
อืม
ปีนี้ราคาลงใจหายเลยนะ
แต่ปีนี้มาขุดลูกเยอะ
ลูกใหญ่เลย
ตรงลิงก็มีนะ ลูกจันเลยแต่อยู่ข้างบน
ฉันไร
อ๋อมันอยู่ฝั่งนู้น
ที่เรื่อง
ไม่อยู่หลังมัน
ไม่เป็นเรื่องค่ะไอ้ใช่
ดีนะ
อันไหนช่วยอันแน่น
ที่แน่ซี่เนี่ยเป็นเดียว
ใช่
ปีนี้มัน เป็นตาก้นตกหมากมันเป็นโรคจริงๆมันจะปีนั้นอากาศมันดีอากาศมันดี
ลาลานตาเลย
ที่มันไม่เป็นหมากอันนั้นสาเหตุมันมีตอนฟูอยู่
โอ้ ที่มันตรง
นั่นใบมันไม่ค่อยสมบูรณ์เลยมันเป็น
ค่ะ
ต้องยามันเป็น พันมันฝ่าตกยา
นี่ตก
พอเก็บลูกมันแล้วต้องมันพุ่นเลยพอได้ลูกโอนไม่ก็ต้องบำรุง
อีปล่อยตามธรรมชาติเงื่อนอยู่บนโต๊ะก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้
เอามาอยู่ข้างหลังเร็ว
มันพอเราต้องการสู้ไอ้มันช่วยลูกมันติดเชื้อพอฝนตกมาแรงมันเชื้อราเดี๋ยวนี้
ไปลึกตัวข้างล่างนะ
อันนี้ข้างหลังอย่างนี้นี่พอบำรุง
อันนี้พวกมีลงคูเลยครับลงคู นะครับโอ่งครับ เสือโปรโมชั่น
หนอกหนอ
ก็
ตั้งแต่
สามารถสั่งเป็นราคาเป็นกับข้าว
มันมีขายอยู่ นี่บำรุงมันอย่างนี้เลยเห็นรู้มันหมูตาปลูกเดี๋ยวมันตายแล้ว
คือตรงเนี้ยมันมีสายน้ำรอบมีลำธารล้อมรอบ สามารถกางเต็นท์ได้มีเต็นท์ เปิดเป็นลานกางเต็นท์
เขาแปลกยังไงบ้างคะ มีคนเขาเห็นแล้วเขาทักเรายังไงบ้าง
มีรถผ่านไปผ่านมานี่ทักตลอดเลยค่ะแล้วก็จะมี บางคนก็แวะดูที่โคนมันอยากได้ต้น เขาก็ถามว่าเป็นมากี่ปีแล้วก็ว่า66เป็น67หยุดเป็นมาปี68ก็บอกว่าเดี๋ยวนะประมาณสักเดือนเท่าไหร่บอกว่าก็ประมาณน่าจะเป็นเดือน8ข้างแรมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นต้นเดือน9ก็บอกเดี๋ยวก็จะเข้ามาดูจะขอเม็ด
รสชาติเขาเป็นยังไงคะ
อมเปรี้ยวอมหวานค่ะ
ในหมู่บ้านเราปลูกกันเยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะ มีอยู่เนี่ยนะมีของน้าสะใภ้แล้วก็ที่นี่แค่นั้นเอง
ทำให้กลายเป็นจุดเด่นของทุกปี
ใช่ใช่ค่ะรถผ่านไปผ่านมาก็ชะลอมองชะลอมอง
แล้วเรามองเขาแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
แล้วก็ ดีใจชื่นใจค่ะเรามีให้ก็มองแต่เสียใจอย่างเดียวที่พ่อโค่นนี่แหละ <laughs> ไม่งั้นจะเป็นแถวจะดูแบบสวยงามมากค่ะ
ตรงที่ได้ปลูกมะไฟกาเนี่ยค่ะ ปลูกมากี่ปีใช้เวลากี่ปีเป็นลูกคะ
มะไฟกานี้นะคะป้า จุดประสงค์ที่ป้าปลูกเพราะไว้เอาไว้ เยาวชนรุ่นหลังได้สืบทอดได้รู้จัก มันจะไม่ได้สูญพันธุ์ไป แล้วก็ปลูกไว้ให้นักท่องเที่ยวได้มาชม ได้มาถ่ายรูป จุดประสงค์ของป้านะคะ ที่ปลูกให้มันสวยงามด้วยค่ะเวลามันออกลูกมันจะสวยเป็นสีสันสวย ค่ะ
รสชาติเขายังไงคะ
รสชาติของมันนะคะ มันจะเปรี้ยวนำหวานตาม มันก็เหมือนมะไฟบ้านธรรมดาเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันจะเปรี้ยวนิดๆมันเป็นมะไฟป่าค่ะ
แต่ละ
มันก็หาไม่ง่ายค่ะ เพราะแฟนของป้า เอาไปจากบนเขาค่ะ ให้ชาวบ้านที่เขารู้จักเขาเดินบนเขาเอาต้น แล้วก็มาเพาะ ปลูกประมาณ6-7 ปีถึงจะออกผลนะคะ
มาถึงวันนี้ภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจค่ะ ที่มีมะไฟแล้วมันเป็นลูกมา3 ปีแล้ว ให้ชนรุ่นหลังได้ชมได้ดูแล้วก็นักท่องเที่ยวมาก็ได้ถ่ายรูปค่ะ
ปักแจ่มค่ะว่ามีชาวบ้านปลูกมะไฟกากันทั้งหมดในพื้นที่เท่าไหร่คะ
ในพื้นที่ตำบลปากแจ่มนะคะ มะไฟกาที่ชาวบ้านปลูกไว้บริเวณรอบพื้นที่บ้านนะคะ แล้วก็ในสวนอยู่ประมาณไม่น้อยกว่า 50 ต้นนะคะ
เขาขายยังไงคะ
ส่วนในส่วนของราคาของมะไฟนะคะ จะมีราคาตั้งแต่ 40 บาท ขึ้นไปอะค่ะ
หนึ่ง
ความนิยมของมะไฟนะคะ จะเห็นได้ว่าถ้าเข้ามาในพื้นที่ปากแจ่มเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยจะนิยมปลูก บริเวณหน้าบ้านด้วย เพราะว่านอกจากเป็นผลไม้หายาก แล้วก็ รับประทานได้ อีกอย่างหนึ่งก็ชาวบ้านก็จะมองว่า มะไฟเนี่ยพอมันมีผลผลิตเต็มต้นสุกแบบนี้นะคะ มันจะมีความสวยงามแล้วก็แปลกตาค่ะ แล้วก็ต้องการส่วนหนึ่งเนี่ยต้องการที่จะเก็บรักษาพันธุ์ไว้เพื่อจะให้ลูกหลานรุ่นต่อไปเนี่ย ได้รู้จักมะไฟนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหายากอะไรวะค่ะ
รสชาติเขายัง